Moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ วันนี้เนื่องจากว่าเราจะมานำเสนอหัวข้อว่า 3 เหตุผลที่ Ethereum ไม่น่าจะพลิกล็อกชนะ Bitcoin ได้ในเร็วๆนี้ มีอะไรบ้าง เราต้องไปรับชมตัวข่าวด้วยกันนะครับ ฉะนั้นในตัวข่าวนะครับ การที่ Ethereum เนี่ยจะสามารถเอาชนะ Bitcoin ได้ในเร็วๆนี้ มันเป็นแค่เกมคาดเดาเท่านั้นนะครับ หรือว่าเป็นแค่ gut feeling นะครับ ยังต้องใช้ข้อพิสูจน์อีกหลายอย่าง ถึงแม้ว่ามีธนาคารอย่างหลายธนาคารนะครับ แล้วก็หลายสำนักเขาก็ได้ตีความนะครับ ว่าปีนี้ Ethereum จะสามารถเอาชนะ Bitcoin ได้ด้านนู้นด้านนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็ต้องดูความจริงกันนะครับว่าตกแล้วถ้าวัดกันปอนต่อปอนหน่วยต่อหน่วย ข้อมูลต่อข้อมูลอะไรที่ Ethereum ยังมีปัญหาอยู่ และยังไม่สามารถจะเทียบเท่ากับ Bitcoin ได้ ถึงแม้ว่า Bloomberg หรือว่าสำนักอะไรก็ตามนะครับ ได้ประเมินออกมาว่าเฮ้ย Ethereum มันต้องมาแน่นอน หลังจากการเพิ่มขึ้น 13 ใน 2 วันนะครับของมูลค่าการตลาดของ Bitcoin ทะลุถึง 800 ล้านดอลลาร์ เพื่อเข้าสู่มูลค่าสูงสุดใน 79 วัน ในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ Ether ได้สะสมตัวกำไรแค่ 45% ใน 2 สัปดาห์ ทำให้มูลค่าการตลาดของเครือข่ายอยู่ที่ 340 พันล้านดอลลาร์ ความคาดหวังในเชิงบวกสำหรับ Hard Fork ในลอนดอน Hard Fork ตัวนี้นะครับ และผลกระทบจากสภาวะเงินฝืดนี้อาจเกิดขึ้นอย่างมีบทบาทอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ แต่นักลงทุนบางคนยังตั้งคำถามว่าการประเมินมูลค่าของ Ether เทียบกับ Bitcoin เป็นอย่างไร บางคนรวมถึงแดน มอร์แฮดนะครับ CEO ของ Pantera Capital คาดการณ์ว่า Ether จะแซง Bitcoin เป็นสกุลเงินดิจิตอลที่ใหญ่ที่สุด ผู้เข้าร่วมตลาดอาจรู้สึกมีความประทับใจนะครับ แต่หลังจากนั้น นิว คาชคารินะครับ คนนี้เป็นประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด เขาแนะนำนะครับว่าเฟดเนี่ยอาจยึดติดกับโครงการซื้อสินทรัพย์นานขึ้นอีกเล็กน้อย เหตุผลที่อ้างถึงเรื่องนี้นะครับ ในเหตุผลแรกที่ Ethereum น่ะยังแพ้ Bitcoin อยู่นะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ยแหละนะครับทำให้กิจกรรมความต้องการของสินทรัพย์คริปโตเคอเรนซี ใน Bitcoin กับ Ethereum ก็ยังมีความต้องการอยู่ค่อนข้างมากเลยใน 2 กิจกรรม 2 เหรียญนี้ ฉะนั้นในบทความนี้ถึงได้สรุปนะครับว่าไวรัสโควิดหรือเดลต้าเนี่ยเป็นตัวเร่งนะครับราคาของ Bitcoin และ Ethereum ให้มีความต้องการมากขึ้น ฉะนั้น ถ้าความต้องการเท่ากัน แสดงว่า Bitcoin ก็ยังสำคัญอยู่นะครับ และ Ethereum ก็ยังสำคัญอยู่ คนที่นำก็ยังเป็น Bitcoin อยู่นะครับ ในเรื่องของมูลค่าความต้องการ คนต้องการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ Ethereum คนก็ต้องการขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นยังไม่ถึงเวลานะครับที่ Ethereum จะชนะ Bitcoin เพราะคนยังต้องการและรู้จัก Bitcoin อยู่มากกว่านั่นเอง ประเด็นที่2นะครับคือ Bitcoin ก็ยังเป็นผู้นำที่ชัดเจนเรื่องของในหลายๆด้านนะครับ ตรงนี้เขาบอกถึง User นะครับหรือจำนวนผู้ใช้จำนวนคนเข้าถึงเนี่ย Bitcoin มีมากกว่านะครับ และแนวโน้มของ Ethereum เนี่ยก็เห็นจากสถิติเนี่ยนะครับก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ลดถึง 58% เลยด้วยกันนะครับ ถ้าวัดจากจำนวนผู้ที่ใช้งานอยู่ไม่รวมถึงจำนวนอื่นๆนะครับที่เป็นเหรียญตัวอื่นๆนะ แต่ว่าถ้าเทียบ Bitcoin กับ Ethereum Bitcoin ยังนำได้อยู่ ต่อมานะครับทำไม Bitcoin ถึงเป็นผู้นำเนาะในข้อที่2เขาบอกงี้ว่า แสดงไว้เห็นข้างต้นนะครับว่า Bitcoin มีอยู่ที่อยู่ประมาณ 6 ล้านที่มีมูลค่า 1,000 ดอลลาร์และสูงกว่า และ 3.67 ล้านถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี 2020 ในขณะเดียวกัน Ether มีที่อยู่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งนะครับที่ 2.7 ล้านด้วยเงิน 1,000 ดอลลาร์ การเติบโตของ Altcoin ก็ช้าลงกว่าเช่นกัน โดยเขาคิดเป็นมูลค่าประมาณ 2.4 ล้านนะครับ ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี 2020 มาดูอีกตัวนะครับ คือดัชนีเนี้ยต่ำกว่า 55% สำหรับ Ether นะครับ และสิ่งนี้ยืนยันว่าช่องว่างของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาด อย่างไรก็ตามนะครับ การวิเคราะห์นี้ไม่รวมถึงจำนวนลูกค้ารายใหญ่ที่ลงทุนไปด้วย แม้ว่าจะไม่มีวิธีใดที่ประมาณตัวเลขนี้ได้แบบกลมๆและตรงๆนะครับ แต่ก็วัดผลผลิตภัณฑ์การซื้อขายแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิตอลอันนี้มันก็เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ หลังจากการรวบรวมข้อมูลจากตราสารที่ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับหลายรายการแล้ว ผลลัพธ์ก็จะออกมาที่ Bitcoin นะครับครองสินทรัพย์ภายใต้การบริหารมากกว่า 32.3 พันล้านดอลลาร์ ในขณะที่ Ether รวม 11.7 พันล้านดอลลาร์ ระดับสีเทาของ GBTC ดูตามสีของภาพเลยนะครับ ก็ GBTC นะครับ ก็ระดับสีเทาเลยนะ ฉะนั้นความสำคัญในการคาดเคลื่อนนี้ เนื่องจากผลิตภัณฑ์ของบริษัทนะครับ ได้เปิดในเดือนกันยายนปี 2556 ในขณะเดียวกันผลิตภัณฑ์ที่ซื้อขายแลกเปลี่ยนครั้งแรกของ Ether มาในเดือนตุลาปี 2017 ซึ่งมาเทียบ 2 ปีนะครับ คือ Ether มันมาช้ากว่า อันนี้คือหุ้นของ Grayscale นะครับ เขามีการเปรียบเทียบกันทั้ง 2 ตัวด้วยกัน เมื่อเปิดตัว Ether Tracker นะครับ ของผู้บริหารของ XBT ความแตกต่างนี้อธิบายได้บางส่วนว่าทำไมยอดรวมของ Ethereum ต่ำกว่า Bitcoin ถึง 64% แล้วประเด็นที่ 3 นะครับ ที่เขาเอามาเปรียบเทียบว่า เอ้ยทำไม Ethereum เนี่ยยังไม่สามารถชนะ Bitcoin ได้ เขาเทียบที่ตลาดฟิวเจอร์ ฉะนั้นเขาใช้ดอกเบี้ยนะครับ แบบเปิดเป็นตัวชี้วัดที่ดีที่สุดนะครับ คือคนที่ใช้บริการดอกเบี้ยที่เอามาจากตลาดฟิวเจอร์เนี่ย เพื่อจะหาตำแหน่งที่แท้จริงของนักลงทุนแบบมืออาชีพนะครับ แบบตัวยงเลยพวกที่อยู่ในตลาดฟิวเจอร์ เนื่องจากจะเป็นตัววัดจำนวนสัญญาทั้งหมดของผู้เข้าร่วมตลาดนะครับ ฉะนั้นนักลงทุนสามารถซื้อฟิวเจอร์มูลค่า 50 ล้านดอลลาร์ และขายตำแหน่งทั้งหมดได้อีก 2-3 วันต่อมา ฉะนั้นปริมาณการซื้อขาย 100 ล้านดอลลาร์นี้ไม่ได้แสดงถึงความเสี่ยงของนักลงทุนนะครับในตลาด ฉะนั้นตัวนี้จะไม่ได้วัดตรงนั้น แต่เราจะมาวัดดอกเบี้ยนะครับแบบเปิดของ Bitcoin Future เนี่ย ปัจจุบันอยู่ที่ 12.2 พันล้านดอลลาร์ ลดลงจากจุดสูงสุดที่ 27.7 พันล้านดอลลาร์ ในวันที่ 13 เมษายน การแลกเปลี่ยนของ Binance นำไปสู่ 3.4 พันล้านดอลลาร์นะครับ ตามด้วยตลาด FTX อีก 2.3 พันล้านดอลลาร์ Ether Future นะครับ รวมถึงดอกเบี้ยเปิดเนี่ย อันเนี้ยที่มาจาก Bybit นะครับ ซึ่งในทางสลับกันเนี่ย ดอกเบี้ยแบบเปิดเนี่ย ของสัญญาซื้อนะครับ ขายล่วงหน้าของ Ether ได้พุ่งสูงสุดประมาณ 1 เดือนต่อมานะครับ ที่ 10.8 พันล้านดอลลาร์นะครับ และตัวที่บ่งชี้ในปัจจุบันอยู่ที่ 7.6 พันล้านดอลลาร์ ดังนั้น Ethereum นะครับจึงต่ำกว่า Bitcoin เขาบอกว่าต่ำถึงกว่า Bitcoin ถึง 46% ซึ่งอธิบายเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับส่วนลดในการประเมินมูลค่าที่เกี่ยวข้องกับมูลค่าการตลาดของ Ethereum สูงถึง 337 พันล้านดอลลาร์นะครับแซงหน้าของ Nestle และ P&G และ Roche นะครับและตัวอื่นๆด้วย เช่นข้อมูลในเครือข่ายรายได้และการขุด ที่แสดงให้เห็นถึง Bitcoin และ Ethereum เนี่ยมันมีความสมเหตุสมผล สมดุล ต่อกันนะครับ หรือสอดคล้องกันนะครับแต่ว่า ปัญหาคือว่าเงินสกุลดิจิตอลทั้งสองมีกรณีการใช้งานที่แตกต่างกันตัวอย่างเช่น 54% ของอุปทาน Bitcoin ยังไม่ถูกแตะต้องเป็นเวลา 1 ปี ความจริงข้อนี้นะครับบ่งชี้ถึงข้อเสียและไม่ได้เป็นตัวชี้วัดการประเมินมูลค่าที่ชัดเจนเพื่อระบุว่าเงินสกุลดิจิตอลนั้นสูงหรือต่ำกว่ามูลค่าที่ควรวัดได้ อย่างไรก็ตามตัวชี้วัดทั้ง3นะครับที่วิเคราะห์แนะนำว่า Bitcoin กับ Ethereum นะครับก็ยังมีการสู้กันอยู่นะ ในเรื่องของการตลาดนะครับและก็ความต้องการ แต่ทั้งสองเนี่ยถ้าเอามาเปรียบเทียบกันตรงๆนะครับมันก็เป็นแค่การวิเคราะห์นะครับของ Cointelegraph เท่านั้นเองเขาได้วิเคราะห์ว่า Bitcoin กับ Ethereum จะสามารถเอาชนะ Bitcoin ได้เร็วๆนี้หรือไม่ นะครับส่วนตัวผมว่ายังไม่ได้นะครับจากข้อมูลเนี่ยจาก1ใน3เนี่ย นะครับ มันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจน่าเป็นไปได้นะครับผมจะไล่ทีละข้อ 1 คือเรื่องของโควิด สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยทำให้คนเนี่ยยังต้องการทั้ง2สินทรัพย์อยู่ดังนั้น Bitcoin และ Ethereum ยังมีมูลค่าที่แตกต่างกันอยู่นะครับเพราะทุกคนต้องการทั้งสองอย่างเหมือนกัน ฉะนั้น Bitcoin นะครับยังชนะ Ethereum อยู่ Ethereum ยังไม่สามารถแซงทะลุความต้องการที่มากกว่าได้ อันที่2นะครับคือ User คนที่ใช้งานใน Bitcoin ในเครือข่าย Bitcoin เขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยคนยังมีการใช้งานบนเครือข่ายนะครับมี User ที่มากกว่าฉะนั้นในข้อนี้ขอให้ Bitcoin นำไปก่อนแล้ว2คะแนนนะครับส่วนตลาดฟิวเจอร์นะครับแล้วก็พวกหุ้นอย่าง Grayscale เนี่ย ก็เป็นใน point ที่3นะครับที่Ethereum เนี่ย ถ้าพูดโดยตรงนะอย่าง Grayscale นะครับก็หุ้นของ Ethereum เนี่ยก็เกิดมาทีหลังนะครับฉะนั้นความต้องการในหุ้นของ Ethereum พอเทียบสัดส่วนแล้ว Bitcoin ชนะนะครับ และในอีกส่วนคือตลาดฟิวเจอร์ไม่ว่าจะ FTX Binance นะครับ คนยังซื้อ Bitcoin มากกว่านั้นเอง ฉะนั้น 3 ตัวนี้เป็นตัวชี้วัดนะครับ อย่าเพิ่งไปดราม่า อย่าเพิ่งไปเอาไปตีความว่า Ethereum จะไม่สามารถเอาชนะ Bitcoin ได้ อันนี้เป็นความเห็นแค่ของ Telegraph หรือนักวิเคราะห์เท่านั้น สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามในข้อความนี้ด้วยกัน และในคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ผมก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ และท่านคิดเห็นอย่างไร Bitcoin หรือ Ethereum จะสามารถเอาชนะได้นะครับ Bitcoin กด 1 Ethereum กด 2 นะครับ อะไรสามารถ ชนะได้นะครับ อะไรสามารถเป็นผู้นำได้ในอนาคตอีก 1 ปีข้างหน้า Bitcoin หรือ Ethereum ถ้าอีก 1 ปีข้างหน้าในปี 2021 เนี้ยนะครับ 2022 เนี้ยที่จะถึง คุณคิดว่า Bitcoin หรือ Ethereum ชนะ Bitcoin กด 1 นะครับ Ethereum กด 2 ใครชอบตัวไหนกดได้เลยตัวนั้นนะครับ เราก็สามารถให้ความคิดเห็นได้สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้รับชมด้วยกัน อาจจะ ค่อนข้างสับสนหน่อยนะครับ เรื่องคำศัพท์เพราะว่าบทความนี้เป็นบทความที่แปลมาจากต่างประเทศนะครับ และก็ต้องใช้เวลาในการเรียบเรียงบางคำศัพท์ก็ค่อนข้างยาก ถ้าผมผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากที่ได้ติดตามชมด้วยกัน นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ เรามี 4 ช่องทางด้วยกันคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม นะครับ ใน Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ ก็เข้าไปได้เลย เพียงแต่ทักมาที่ Facebook แล้วผมจะส่งลิงก์ให้ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับ การติดตามด้วยกันนะครับ และผมก็โฆษณาสปอนเซอร์ 2 ตัวนะครับ ตัวแรกคือ Onson นะครับ เป็นเทคโนโลยี AI Robot นะครับ ก็สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับ เข้าไปฝากเงิน เพื่อได้เงินปันผลนะครับ ตามนั้นที่ผมเคยได้ระบุเอาไว้ แล้วก็ Copycat นะครับ ก็สามารถทักมาได้เลยนะครับ เพราะว่าใน Copycat เนี่ยมันก็เป็นแพลตฟอร์มที่ มี 2 business นะหลักๆนะครับ คือ Copy Trade อันแรกนะ แล้วก็อันที่2นะครับ ก็จะเป็นการซื้อเหรียญพวก ICO ต่างๆนะครับ ก็สามารถเอาไปเก็งกำไรนะครับ แล้วก็จ่ายเป็นเงินปันผลที่ตามมาได้นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปเล่นได้ แต่เหรียญน่าจะหมดแล้วล่ะนะครับ ผมดูตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเปิดวันที่ 6 สิงหาคมนะครับ ในเวลา 3 ทุ่มตอนนี้น่าจะหมดแล้วนะครับ ก็เสียใจด้วยนะครับ ใครที่ช้า แต่ว่าสามารถเข้าไปใช้บริการของ Copy Trade ได้ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ แล้วเราหวังว่า Bitcoin และ Ethereum จะ go to the moon ไปด้วยกัน พอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Copycat.